สวัสดีครับชาวชิบเลียนกลับมาพบกับ ผมอีกแล้วนะครับใน War the Vision Final Fantasy นะครับ วันนี้เรามารีวิวกัน เหลือ 2 ตัวนะ การเน็ตกับวีวีเดี๋ยวเรารวบกันไปเลยในคลิปเดียวแล้วกันครับ เพราะว่าผมน่าจะไม่ว่างละ มาดูกัน นี่ อันนี้ โอเค นี่ การเน็ตแล้วก็วีวีนะ โอเค เราเอาการเน็ตก่อนแล้วกันอ้าว การเน็ตหรืออันนี้ใช้ dagger นะ เพราะว่าเป็นชื่อที่นางเรียกตัวเองตอนหลังเนาะใครเล่นเรื่องอะไรรู้ A Princess of Alexandria นะครับ Sorcerer แล้วก็ Kotodama Wielder นะ โอเคเป็นธาตุดิน อันนี้เป็นตัวแจกฟรีเนาะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะTMR นะครับ เติม AP 15 แล้วก็กันพิษกันหินกันโทนนะครับ เดี๋ยวนะ <laughs> เรา ไปหา คือเพลงมันเพราะแหละ แต่ว่าเสียงร้องเนี่ยมันจะทำให้เราคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> อันนี้มั้ย โอเค เพลงนี้จะมีเสียงร้องไหม ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ก็ HP Earn Attack นะ เบาก่อน แล้วก็ Magic 5% 5% เองอ่ะ อันนี้คือน้อยมากเลย คือเผื่อที่ให้ B2 เต็มที่แล้วมั้ง ลด Magic Damage ให้แค่ 10%นะ โอเค แล้วก็มี Ki Evade 20 มี Magic Resistance Pen 20 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ อันนี้ โอเค สร้อยเป็น Defense Spirit Ki Evade นะ โอเค ตัวทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเป็น Situational พอใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดีมากบอร์ดมี 20% นะครับ เป็นธาตุดินก็ชนะสายฟ้าแพ้ลมนะ กัน slash 5% กันหมัด 10% กันเวท 15% นะครับ แพ้ปืน 15% ไม่แพ้แทงเนาะ อันนี้จะมีการ Don't Act แล้วก็ Disable เนาะ แล้วก็กันตาบอดนะครับ แล้วก็กัน charm โอเคแหละ เรามาดูกัน เป็นน่าจะเป็นตัวกึ่ง sup ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่มีฮิว <laughs> นึกว่าเป็นตัวฮิวซะอีก อ๋อจะเป็นเพราะว่าดินมีฮิวเยอะแล้วอ่ะแหละ เขาก็เลย โอเค อันนี้ยิงติด paralyze นะครับ โอเค นี่ นี่ครับ ระยะไกลอยู่นะ 4 ช่อง damage 141% นะ คือดีอยู่นะ เชลาทานนะ โอเค อันนี้มี buff นะครับ อันนี้ลด haste ให้ตัวเองนะครับ ได้ protect แล้วก็ shield นะ อันนี้ใส่ตัวเองเลยนะครับ นี่อันนี้มี Dispel Ignore Fatal Damage นะ ก็คือ Dispel Courage อันนี้นางปกติเดี๋ยวนี้ AI เหมือนถ้ามี skill นี้อยู่จะใช้ก่อนอยู่แล้วนะครับ ถ้า detect ได้ว่าเจอนะ damage 185% ระยะดีอยู่นะครับ ก็ 4 ช่อง ผมว่าใช้นะ ผมว่าใช้ ผมว่านางใช้นะ อันนี้ buff ให้เพื่อนนะครับ ก็จะทำให้ Dispel Protect Shield ครับ ถ้าเพื่อนตีนะ แล้วก็เพิ่มสปิริตกับ magic ให้ตัวเองนะครับ magic 40% spirit 20 นะครับ อันนี้ก็เป็น buff ที่ดีนะ Dark Bahamut Summon นี่ อัปเกรดแล้วเป็น Dark Mega Flare นะ จะใช้ เคียวล่า เอ้า <laughs> ไงงั้นนะ เพิ่ม อ๋อ ศัตรูจะลด spirit pen ครับ ก็คือศัตรูจะยิงเวทเบาลงนะ แล้วก็ damage 220% หมู่ด้วย อันนี้คือเคียวล่า เคียวล่าอยู่ข้างล่างนี่ เคียวล่าเป็น skill หมู่นะครับ มีเวลา cast ด้วย เคียวล่ามีเวลา cast ด้วย แล้วก็นี่ด้วย ก็คงแต่จะใช้ใส่ตัวเอง ก็คือ โดนรอบตัวนั่นเอง โอ้ ผมว่าเราเพลงเนี้ยเสียงขลุ่ยมันปวดหัว เอาเรากลับไปใช้Over the Hill กันเหมือนเดิมแล้วกันนะ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยกับ เพลงนี้เหลือเกิน นี่ <laughs> นี่แหละง่ายสุดละ <laughs> สำหรับ F9 ไม่มีเพลงไหนง่ายกว่าเพลงนี้อีกแล้ว <laughs> อ้าว อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวเน่าดิ แล้วก็ที่ job level 25 นะครับ มี Protective Charm นะครับ ก็จะลด AoE Resistance ให้ ally แล้วก็ ลด Magic Damage เพิ่ม Shield อ่ะ 25% แล้วก็มี Auto Revive ด้วย ก็คือมี Auto Revive ซึ่ง เอาจริง Auto Revive เนี่ย ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนโดนลบเยอะเหลือเกิน แต่ว่าตัวเองตัวนางเอมีลบ courage แล้วก็มี Auto Revive ก็ถือว่าดีอยู่นะ ตอนนี้มี Heal Single Target แล้วก็มี Damage Poison หมู่ AoE นะ ก็เรามาดูกันว่าโคโตดามะอาจจะดีกว่า เพราะโคโตดามะเนี่ยมีการตีฮิตอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี ตี warp อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราปิดทิ้งไป ก็มีตี stun นะ อันนี้ก็มีลด Magic Damage 50% นะครับ แล้วก็มี AoE Resistance 20 ด้วย ก็ซึ่งเป็น buff ที่ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะใช้โคโตนะ เพราะว่าการันตีฮิต แต่ก็ถ้าใครอยากได้ heal ซึ่งจริงๆผมมองว่าถ้าทีมเวทดิน heal มันน่าจะเยอะแล้วนะ มันมีทั้งมาเชอรี่ทั้งลีนัวลีนัว heal ป่ะไม่รู้แต่ไม่ได้ใช้ลีนัวอยู่นะ แต่ไม่ค่อยสังเกตว่านาง heal ไหมเท่าไหร่แต่ผมว่า heal อยู่เออมันก็ heal ได้หมด <coughs> มันก็เลยรู้สึกว่าดินเนี่ยเป็นทีมเวทที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ ตอนนี้ผมวอลผมก็เล่นทีมเวทดินอยู่ลีนัว มาเชอรี่อะไรเงี้ยก็โอเคอยู่ เออผมว่านางก็โอเคในฐานะที่เป็นตัวแจกนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วย dispel all debuff แล้วก็ heal ด้วยเป็น skill หมู่ แล้วก็เพิ่ม attack resistance 10%ด้วยก็ รวมๆก็คือถือว่าดีในฐานะตัวแจกนะ แล้วก็มีลดเวลาไล่ด้วยซึ่งนางไล่ไหมนางไล่เกือบทุก skill เลย เออ เพราะฉะนั้นก็ใส่ลดเวลาไล่ไปหนึ่งอันก่อนละ เออ ก็อันนี้ก็คงต้องใช้อยู่แล้วเนาะ Spirit Pen AoE Resistance แล้วก็ Element Change Resistance อันนี้มันได้ buff มาก็คือเป็น skill ที่ได้จากดีมนะครับ มันทำให้นางอึดขึ้น ก็คงหนีไม่พ้นจะต้องใช้อันนี้เนาะ ส่วนใครจะไม่เอาลดเวลาไล่ก็ได้นะ ก็จะไปเอานี่ก็ได้ Spirit Pen กับ Spirit ก็ได้ เออ นี่ก็ได้โอเคอ๋อมันคืออันนี้ อันนี้มันคืออันเดียวกัน เออ ไม่ใช่ ก็ เออ อันนี้ดีสุดแล้ว เออ อันอื่นก็คืออันนี้คืออันนี้ อันนี้ auto potion ก็คือโดนตีแล้ว heal นะครับ แต่ถ้าเกิดใครกลัวโดนยิงตายนะ ก็อันนี้นะครับ เขาลด damage taken จาก missile 100%ลด 30%โอกาสติด 100%ก็คือนางแพ้ missile อยู่แล้วเนาะแพ้ปืนอยู่แล้วก็ใส่นี้ก็นางก็จะอึดขึ้น แต่ว่าปัจจุบันทีมปืนก็เจอน้อย ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่เมื่อวานก็เจออยู่ทีมสามปืนอะไรเงี้ย เออ ก็โอเค ก็อ่ะหรือจะเอา heal ก็ได้เออถ้าเล่น PVE อันเนี้ยดีแน่ แต่ส่วนอันนี้ก็ PVP ถ้าเกิดมั่นใจว่าจะไปเจอก็ใส่ไว้ครับ อะไรประมาณนี้นะ ก็ ถือว่าเก่ง ถือว่าเก่งในฐานะตัวแจก คอร์ส90ก็โอเค เอาล่ะ ถ้าทำไหวก็ลองทำดูนะครับ มาดูวีวีดีกว่า วีวีนี่ไฮไลท์ เออใช่ไหม เพราะว่าเป็นตัวที่เก่งนะ เป็น kind heart Black Mage Black Mage ใจดี Blade Soul แล้วก็ Red Mage นี่ การมีที่มี Red Mage อยู่เนี่ยทำให้วีวีเก่งนะ นี่ อันนี้พ่วง AGI 25%นะ3 turn คือสุดยอด เออ แล้วก็ตีลดลบ regen อันนี้คือเป็นทีมอาร์ที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเพิ่ม AGI หมู่ 25%มันเยอะมากนะ แล้วก็หมวกก็เพิ่ม Magic Accuracy ด้วย โอเค นี่HP Attack ธาตุมืดนะครับ Increase Magic Resistance Pen 20 Crit Evade 20 นะครับ มีบวก Magic 20 ลดเวลาได้200 นะ นี่สำหรับวีวีน่ารักอะ่ะ ใครชอบวีวีนี่ต้องจัดเลย จริงๆวีวีเป็นตัวละครที่ ที่เด่นมากอยู่ <laughs> ใน F9 ใช่ป่ะใครๆก็รักวีวีใช่ไหม magic 20%นะครับ ก็แพ้แสงเนาะ นี่การต่อย25ด้วยการเวท10แล้วก็การ slash 15ไม่แพ้ปืน 10%นะอันนี้คือดีเลยนะครับ ตอบถึง ธาตุลมมันจะพ่วงกาเซล่ามาด้วยก็ตามนะตอนนี้ <laughs> แต่ว่าก็หรือบริธาตุลมมาด้วยก็ตามนะเดี๋ยวมันจะมาใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดลบอะไรมันก็โอเคนะครับแล้วก็ปืนก็เจอน้อยลงแต่ว่าไม่แน่ช่วงนี้ตัวแพ้ปืนออกมาเยอะอาจจะคนอาจจะกลับมาเล่นปืนก็ได้กัน stun แล้วก็กัน paralyze แล้วก็มีอันนี้กัน stop นะ ก็อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ เอาละโอ้โห อะไรอ่ะมี auto revive อยู่ในนี้เหรอจริงวะโกงจัง นี่ reduce counter charge 100% นะครับ skill 1นะครับระยะ3ช่อง damage โอเค ลดเวลาไล่4 turn นะครับ200เพิ่ม magic เพิ่ม reaction block rate ให้ตัวเอง ก็คือทำให้ศัตรูไม่เคาน์เตอร์นะ นี่อันนี้ก็เป็น buff ที่ดีนะอันนี้มีการตีฮิตนะครับหมู่ด้วยลบ shell อีกต่างหากอันนี้คือยอดเลย damage 185% ด้วย ใช้ได้ตั้ง4ครั้งเนี่ยดีนะ อันนี้มี protect ใส่ตัวเองแล้วก็มี อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูใน Ultima โอเค ดูใน Ultima มันจำเป็นแล้วล่ะ โอเค character โอ้โหพวกนายแต้มเยอะกันจัง วีวี ซีดานได้ 9.8 วีวีอยู่ไหนครับ วีวีได้คะแนนเท่าไหร่นี่วีวีได้ 9.8 ทุกตัวจะเต็ม10กันหมดแล้ว <coughs> เขาให้คะแนนกันยังไง ชื่อ skill ว่าtranslate to English นี่ ของเรา save by protecting ไหนมาดูซิ save by protecting spell reinforcement meteor enhancement การตีฮิต สีเขียวอ่ะ นี่ earn by defending เนี่ย protect effect ได้ reduce physical damage นี่ area เราอยู่3 turn แล้วก็ อ๋อ <coughs> โอเค โอเค ก็คือไม่ลบแต่ทำให้ไม่ re-res <coughs> 3 turn คือ re-res ไม่หายนะ แต่ว่าทำให้ศัตรูไม่ฟื้นนะครับ ก็คืออันเนี้ยเขาบอกว่า apply effect C target re-res 3 turn นะครับ แล้วก็ increase all magic attack ก็คือจะทำmagic attack resistance 40 แล้วก็ทำให้ศัตรูใช้ re-res ไม่ได้ 3 turn แต่ไม่ลบ ถ้าผ่านไปครบ3 turn ก็กลับมาฟื้นได้เหมือนเดิมประมาณนี้ ซึ่งจริงๆมันก็นานพอที่จะตายแล้วแหละ3 turn โอเค Meteor ลด Elemental Chain Resistance 40 แล้วก็ Damage 220 เติม CT 200 เฮ้ย ยิงเติม CT 200 เลยเหรอ อันนี้โหดของจริง ไล่โอเคด้วย <coughs> นี่แล้วก็หมู่แล้วก็มี Dispel Auto Revive ด้วย <coughs> นี่บอกเลยว่า 260% แรงไกลแล้วก็ลบ auto re-res auto revive ก็คือ re-res บอกเลยว่าดีนะ แล้วก็อันนี้มี Bio ก็ติด Poison เนาะแล้วก็มี Petrify มีหินเนาะตามสไตล์Black Mage นะครับ อันนี้ Base Soul ก็เป็น slash แล้วก็ข้ามๆไปเนาะเราไม่น่าได้ใช้ส่วน Red Mage Red Mage มีอะไรRed Mage มี Fast Cast นี่ Fast Cast ใส่ตัวเอง ก็ใช้ Red Mage เพื่อจะลด skill casting นะครับ แล้วก็มี haste ด้วย อ๋อ ถ้ามี haste เหรอ นี่อะไร haste หนึ่งเอามอฟมี haste ถ้ามี haste จะ นี่ ก็คือ haste แหละ มี haste แล้วก็จะลดเวลาไล่350ด้วย ก็คือต้องใช้ Red Mage นะครับ แล้วก็มีดาก้าเป็น AOE ที่ damage ดีด้วย แล้วก็มี heal ด้วย ก็ Red Mage นะครับ ดีแล้วครับ แล้วก็มี นี่ ลดเลือดเมื่อ HP ต่ำ50%อีก แล้วมี Limit Burst เป็นMagic Damage 20% ใส่ตัวเองนะก็คือจะทำให้ตีแรงขึ้น 20% นะครับ damage 200 แล้วก็ stun ด้วย นี่ AOE วงใหญ่เบิ่ม ก็คือถ้าเป็นผมผมก็จะเล่นเป็น sup Red Mage นะครับ แล้วก็ลดเวลาไล่ให้ตัวเองเนาะทำให้ตัวเอง cast เร็ว เพราะเป็น Black Mage Black Mage cast อยู่แล้วใช่ป่ะ แล้วก็จะมีอันนี้เนาะ Spell Reading Spell อันนี้นะลดเวลาไล่ 400 แล้วก็มี auto revive ติดตัวตั้งแต่แรก นี่ แถมยังถ้าเกิด HP ต่ำกว่า 50% จะ heal อีก นี่ single target resistance ด้วยนี่คือสุดยอดในตำนาน <laughs> นี่คือสุดยอดมาก สุดยอดแบบสุดยอด ไม่มีอันไหนดีกว่านี้อีกแล้ว <laughs> แล้วก็มีอันนี้ครับ นี่อันนี้โคตรโหด อะไรกันครับเนี่ย AGI 12 Spirit Pen 40 Crit rate 12 นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ บอกเลยว่า สุดยอดแห่งความ ยิ่งใหญ่แน่นอน นี่ อันนี้ เคาน์เตอร์เป็น PNT หมด ก็ Magic Evade ก็ได้ หรือว่า อันนี้ดีกว่า แต่ผมว่าอันนี้นะ ถ้าไม่ตาย ถ้าโดนแล้วไม่ตายคือ counter slash magic 70%นะครับ แล้วก็ damage คืนด้วยระยะไกลดีด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ได้แต่ว่า โอเค ถ้าเกิดใครแบบชอบหลบ ชอบหลบก็ ใช้นี้ เดี๋ยวนี้ทีมเวทเยอะใช่ป่ะก็ meta เวทเริ่มมาก็ใช้นี้ก็ได้ โอเคเลยอะเก่งมาก เก่งจนเริ่มลังเลแล้วว่าเอาวีวีดีไหมไม่ อยากได้หมดเลย เก่งทุกตัวเลยช่วยด้วย เดี๋ยวมีตัวคริสต์มาสอีก เดี๋ยวมีพ่อมอนอีก ช่างมัน <laughs> ชีวิต แต่เกมมันขี้งกมากเลยอะเศษก็ไม่แจก นู่นนี่นั่นก็ไม่แจก ก็ทำใจแล้วกันนะทุกคน <sighs> เหมือนตัวมองว่าวีวีเก่งมากครับ เก่งมากแบบเก่งมาก เก่งมากมากเลย เอาละใครอยากได้วีวีขอให้โชคดี ส่วนการเน็ตก็ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้กันได้ไม่แย่ไม่แย่ อ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ คือผมเชียร์หมดเลยทั้งซีดานทั้งวีวีนะ ผมว่าเก่งทั้งคู่ ผมว่าเก่งทั้งคู่ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปเล่นกับทีมอะไรเลย สุดยอด ยอดเลย โอเค เจอกันครับ สวัสดีครับ